ไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะเป็นเรื่องของคนที่เป็นญาติอ่ะคือเอาจริงๆถ้าเกิดเรามีญาติเงี้ยญาติเยอะเราก็รู้สึกดีใจแต่แค่ญาติไม่เข้าใจกันมันก็เกิดปัญหาได้อย่างแม่ค้าที่เขาขายไส้กรอกอีสานนะคุณผู้ชมคงจะจำกันได้ก่อนหน้านี้เคยเอาภาพให้คุณผู้ชมดูไปแล้วนะคะคือเธอโดนแฟนเก่าของญาติที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเข้ามาตบแล้ววันนั้นเนี่ยนะบอบช้ำไปเลยค่ะเพราะว่าเลือดออกในช่องท้องแล้วแม่ก็เจ็บเนื้อเจ็บตัวไปด้วยนะดู
ค่ะ คือแม่ไม่แข็งแรงด้วยนะเจ็บเข่าลุกเดินไม่ค่อยไหวออดๆแอดๆแล้วก็เนี่ยมาโดนตบไปด้วยโดนผลัก
ใช่ โอ้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าตลาดนัดเลยค่ะที่ฉะเชิงเทรานะคะ ปลากับเพื่อนเนี่ยตรงเข้ามาที่ร้านขายไส้กรอกอีสานแล้วก็จิกหัวคุณเล็กที่เป็นแม่ค้าเนี่ยแหละค่ะตบไม่ยั้งเลยแล้วคนใส่เสื้อสีแดงกระเตงลูกเข้าเอวมาด้วยอ่ะ
เออ
เขามาตบกับเขาด้วยค่ะโอ้ช่วยกันลุมกันแบบนี้ไม่มีใครห้ามใครเลยแม่ค้าที่โดนกระทืบนี่อย่างที่บอกค่ะหนักเลยนะคะเลือดออกในช่องท้องพี่สาวเข้าไปช่วยก็โดนข่วนไปที่หน้าแม่ก็ช็อกหมดสติวันนั้นต้องหาแม่ส่งโรงพยาบาลนะแล้วเหตุการณ์มันช้ำสุดๆผ่านไป3 เดือนไม่คืบหน้าจนเรื่องนี้มันแดงขึ้นมาเพราะว่ากลุ่มนี้ที่ตกเป็นผู้เสียหายแม่ค้าขายไส้กรอกอีสานเอามาร้องเรียนกับนักข่าวค่ะเมื่อวานนี้คุณเนมพานุพงศ์สุรภาพนักข่าวช่อง8ของเราก็เลยไปที่บ้านคุณปานะคะแต่ปรากฏว่าบ้านปิดก็เลยไปถามเนี่ยแถวแถวแยกบางขวัญปรากฏไปเจอกับแม่ที่เขากำลังค้าขายอยู่นะคะคือแม่ก็บอกว่าอยากให้ฟังความจริงทั้งสองด้านยอมรับเลยลูกสาวและก็ญาติเนี่ยเป็นคนที่ก่อเหตุไปทำร้ายคู่กรณีจริงเพราะมีปัญหาครอบครัวกันมาก่อนเพราะว่าในเอ็มที่มาอยู่กินกับลูกสาวของแม่ท่านนี้นะคะทะเลาะกันเป็นประจำค่ะและทำร้ายลูกสาวแม่เป็นประจำก็เลยขอเลิกขอแยกทางกันแต่เล็กที่เป็นแม่ค้าขายไส้กรอกอีสานนะที่เป็นญาติกับเอ็มไปโพสต์ด่าใน Facebook หลายครั้งจนลูกสาวแม่ก็ทนไม่ไหวไงก็เลยเป็นที่มาของการไปทำร้ายกันในคลิปนะคะเนี่ยดูตามชาร์ตความสัมพันธ์ของแต่ละครอบครัวค่ะทีนี้แม่บอกด้วยนะคะหลังจากนั้นน่ะก็มีคนมาช่วยแยกเอ็มก็ยังกระชากตัวลูกสาวแม่ไปทำร้ายอีกนะแถมหลานที่เป็นลูกของทั้งคู่ก็โดนลูกหลงตามไปด้วยค่ะชุลมุนชุลเกแม่บอกมันไม่ไหวจริงๆไอ้วันนั้นลองฟังดูค่ะ
มันไม่ไหวอ่ะแบบ อะไรก็ลงมาด่าด่าด่าในเฟซอ่ะเราก็ฟังเฉยๆเราก็ดุอย่าไปยุ่งกับเขานะอะไรเงี้ย จนเด็กมันไปเดินตลาดนัดหรือไงวันนั้นน่ะลูกสาวน่ะมันไปกระชากหัวเขาของเราก็ผิดเรารู้ว่าผิดอาสาเขามาแบบห้าม มาห้ามแล้วก็เลิกกัน พอเลิกกันปุ๊บเขาโทรไปทางแม่เอ็มอ่ะ แล้วก็ไปเอา คนมาน่ะ มารอบสองน่ะมากระทืบลูกสาวหัวมันน่ะกระชากมา แบบมาซัดจะโดน ลูกตัวเล็กด้วย
คดีนี้นะคะตำรวจบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการเร่งสืบสวนค่ะว่าไอการทะเลาะวิวาทมันมีที่มาที่ไปยังไงก็ตามข้อมูลจากทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ต่างฝั่งต่างฝ่ายนี่คือเขาก็มาแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะเดี๋ยวตำรวจจะเรียกมาคุยค่ะในเบื้องต้นเนี่ยเตรียมแจ้งข้อหากับปลาก่อนฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บแม่ค้าที่ขายไส้กรอกบอกว่าตอนนี้ผวาไปหมดแล้วตัวแม่ก็ผวาด้วยนะจะค้าขายแต่ละทีนี้ก็กลัวเหมือนกันค่ะ
เนาะ รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8